ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Open Toys-Studio นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมารีวิว Entry Grade Kamen Rider Saber นั่นเองนะครับผมก็ในคลิปอาจจะดูอึดอัดเล็กน้อยนะครับด้วยความที่ว่ากล่องมันค่อนข้างใหญ่เนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงก่อนไปรับชมฝากกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมถ้ากดแชร์ได้ก็จะเป็นการดีมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับมาดูกันที่ตัวกล่องกันก่อนนะกล่องค่อนข้างใหญ่เลยนะครับอย่างที่บอกไปนะหน้ากล่องนะครับจะเป็นตัวของ Kamen Rider Saber นั่นเองนะครับผมจะเป็นเกรดของ Entry Grade นะครับที่ทำมาเฉพาะแบบให้เด็กเล่นโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับเกรดนี้นะก็จะเห็นว่าจะมี3บวกตรงนี้ก็คืออายุ3ขวบขึ้นไปนะครับแล้วก็ข้อดีของ Entry Grade เนี่ยก็คือ part มันจะแบ่งสีมาให้ได้ดีมากนะครับผมจะเห็นได้ว่าจากตรงนี้นะครับไม่ต้องใช้ครีมนะครับ no tool นะครับ no paint แล้วก็จะมีทั้งหมด36 part นะสำหรับตัวนี้นะครับผมเรียกได้ว่าต่อเสร็จก็คือตั้งโชว์ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมมาในส่วนของด้านนี้นะครับก็จะเป็นกรรมวิธีนะครับผมก็จะมีแผงนะครับ runner จะมีทั้งหมด4แผงนะครับแล้วก็การต่อนะครับจะสามารถแกะออกมาจากแผงได้เลยนะครับผมนี่นะ snap นะครับแล้วก็เอามาประกอบเป็นตัวได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น detail ของเจ้าตัว Saber นะครับแบบต่อดิบนะครับผมไม่ได้ทำสีนะสำหรับภาพโปรโมทในนี้นะครับด้านบนนะครับผมแล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็นหน้าหลังของเจ้าตัว Entry Grade ตัวนี้นะครับนี่นะฮะด้านล่างอีกนะครับผมก็จะเหมือนด้านบนนั่นแหละนะครับด้านหลังก็จะเป็นกระดาษทั่วไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านในกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวมาเปิดกล่องกันเลยนะครับผมชึบ ออกมาแล้วนะครับก็จะมีเป็นสติกเกอร์ฟอยล์นะครับผม1แผ่นนะครับแล้วก็ผมต่อไปแล้วแหละนะครับนี่นะจะมีด้วยกันทั้งหมด4แผงนะครับผมอย่างที่บอกไปนะฮะมาดูกันที่ใบประกอบนะครับเป็นใบแบบสีด้วยนะสีทั้งแผ่นเลยนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับแผง runner จะมีด้วยกันทั้งหมด4แผงนะแล้วก็อันนี้จะเป็นวิธีการต่อนะครับก็จะสามารถแกะมาประกอบได้เลยนะครับผมแล้วก็ step ของเจ้าตัวนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด น่าจะ10 step นะครับผมนี่นะ10 step ตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัว fig Entry Grade ของเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Entry Grade Kamen Rider Saber นั่นเองนะครับผมของที่ให้ภายในกล่องก็มีตามนี้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นลายที่เน้นตั้งโชว์อยู่แล้วนะครับก็เลยของอะไรไม่ได้ให้มามากสักเท่าไหร่นะครับผมก็โอเคแล้วแหละประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัว Saber กันก่อนนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าผมได้ทำสีไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็จะ insert ภาพเป็นตอนต่อดิบมาให้แล้วกันนะครับทางด้านซ้ายนะเปรียบเทียบกันนะครับความต่างเหมือนนะครับผมประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาเจาะ detail กันใกล้ๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Saber นะครับผมต้องบอกเลยว่าพลาสติกแต่ละส่วนเขาแบ่งสีมาได้โคตรดีนะครับผมสำหรับลายนี้นะฮะที่เห็นอยู่เนี่ยสีแดงสีขาวสีดำคือเป็นเนื้อพลาสติกหมดเลยนะครับแต่อันนี้ผมพ่นไปแล้วนะก็เลย ดูสวยกว่าตอนต่อดิบนะครับผมมาดูกันที่หัวกันก่อนนะครับสำหรับหัวเซเบอร์เนี่ยดวงตาจะเป็นสติกเกอร์นะครับซึ่งสติกเกอร์เนี่ยเขาจะให้มาด้วยกันทั้งหมด 2 แบบนะครับผมก็คือแบบที่แบ่งเป็น 4 ส่วนนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือแบ่งเป็น 2 ส่วนซ้ายขวานั่นเองนะครับผมซึ่งผมเลือกติดแบบนี้นะเพราะว่ามันให้ความเหมือนในซีรีส์มากกว่านะครับก็ต่อมานะครับสติกเกอร์ก็จะมีในส่วนบริเวณเขาตรงนี้นะครับผมสีแดงตรงนี้นะฮะแล้วก็เฉดสีตัวนี้หลักๆจะมีสีแดงขาวดำนะครับผมเป็นเฉดสีหลักของเจ้าตัวเซเบอร์นั่นเองนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่าสติกเกอร์มีตรงไหนบ้างนะครับผมก็ต่อมาจะเป็นดวงตาของเจ้าตัวไหล่มังกรนะครับผมนี่นะทั้งหน้าหลังเลยเนี่ยดูดิขนาดด้านหลังยังมี detail อ่ะคือแบบเขาแบ่งเฉดสีมาได้โคตรดีนะครับผมเนี่ยพลาสติกของเขานะครับดีมากนะสำหรับเกรดนี้นะครับผมแล้วก็แถบสีแดงตรงนี้นะครับยาวลงมายันขาเลยก็เป็นสติกเกอร์นะครับผมแล้วก็ไอบริเวณแขนตรงนี้คือผมทำสีเองนะนี่นะฮะมานั่งระบายเอานะครับผมตอนแรกมันจะเป็นดำล้วนนะฮะแล้วก็ต่อมาที่ต้องชื่นชมอีกส่วนหนึ่งก็คือนี่นะครับตัวเข็มขัดนะครับผมเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะนี่นะฮะอ่ะเนี่ยคือเนื่องด้วยที่ว่าตัว driver มันไม่ได้มี detail อะไรมากมายอยู่แล้วไงก็เลยแบบมันเหมือนในซีรีส์มากๆเลยนะแต่มันเป็นสติกเกอร์นะครับผมทั้งตัว Wonder Light Book แล้วก็หัว driver เลยนะครับผมแล้วก็ขอบแดงๆตรงนี้คือผมทำสีเองนะครับตอนแรกมันมาเป็นดำล้วนนะครับผมประมาณนี้ต่อมานะครับบริเวณขานะครับผมก็แบ่งเฉดสีของตัวพลาสติกออกมาได้ดีเช่นกันครับตรงนี้ผมก็ทำสีนะเพราะว่าตอนแรกไม่ได้มีสีมานะครับผมไม่ได้มีสติกเกอร์มาแล้วก็บริเวณเท้าตรงนี้นะครับทำสีนี่นะฮะด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นผ้าคลุมแบบข้างเดียวนะสำหรับเซเบอร์ร่างหลักนะครับผมก็ดูสวยดีนะครับเจ้าตัวนี้นะครับมาดูกันที่จุดขยับนะครับผมไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะครับหัวสามารถขึ้นได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปซ้ายได้นิดหน่อยนะครับไปขวาได้นิดหน่อยถ้าหมุนไปมากกว่านี้ก็นี่นะครับก็คือด้วยความที่ว่า ball joint มันสั้นนะครับผมก็เลยหลุดง่ายอ่ะแล้วก็ต่อมาหัวไหล่ขยับได้คิดดู Entry Grade ขยับหัวไหล่ได้นะครับโคตรโหดนะครับผมแล้วก็แขนนะครับขึ้นก็จะคือขึ้นทั้งยวงแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะ แล้วก็สามารถหมุนได้ 360 นะครับสำหรับแขนนะฮะขึ้นได้นิดหน่อยลงได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็มือข้างนี้หมุนได้นะครับ360นะครับผมแต่จะหลุดง่ายนิดหน่อยนะครับแล้วก็ข้างนี้นะครับมือหมุนไม่ได้นะครับเขาจะ fix มาเลยนะครับแต่ว่าจะหมุนได้ 360 นะครับผมต่อมานะครับก็คือจุดสุดท้ายแล้วก็คือขานะครับผมเอ้ยเท้าสินะก็จะสามารถหมุนได้ 360 เหมือนกันนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับเอวหมุนไม่ได้นะฮะก็จะเป็นเรียกว่า figure ดีกว่านะครับสำหรับลายนี้นะครับผมก็มาดูของที่เขาให้มากันนะครับก็คือเจ้าตัวมือที่ถือตัวดาบนั่นเองนะฮะอันนี้ผมก็ทำสีไปแล้วเหมือนกันนะครับตอนแรกมามันจะเป็นแดงล้วนเลยนะตัวพลาสติกนะฮะนี่นะครับผมด้านหลังนะฮะก็จะทำสีลวกๆหน่อยนะสำหรับตัวดาบนะครับไม่ได้ลงอะไรมากนะครับสติกเกอร์ก็จะมีตรงนี้นะครับอ่ะไปโฟกัสอีกสติกเกอร์ก็จะมีตรงนี้นะครับแล้วก็บริเวณปลายดาบนะครับผมมือก็ การเปลี่ยนนะครับผมก็คือดึงมือเก่าก่อน มันจะเป็น ball joint นะครับผมเหมือนหัวเลยนะฮะแล้วก็เสียบแบบนี้เข้าไปนะครับ เราก็จะได้เซเบอร์ที่ถือดาบแล้วนะครับผมนี่เลยนะฮะชึบก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Entry Grade Kamen Rider Saber นั่นเองครับก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว Entry Grade Kamen Rider Saber นั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมค่อนข้างที่จะแนะนำนะครับผมให้ซื้อนะสำหรับใครที่อยากจะมี figure เข้าตู้ หรือว่าอยากจะมีไว้ตั้งบนโต๊ะคอมเท่ๆนะครับผมในราคา 300 กว่าบาทเนี่ยผมค่อนข้างมองว่ามันคุ้มมากๆเลยนะไหนจะเรื่องของ detail ที่ให้มาเยอะนะครับแล้วก็ในการแบ่งสีของตัวเนื้อพลาสติกเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะครับถึงแม้ว่าบางจุดเนี่ยจะมีสติกเกอร์อยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ drop ความสวยของเจ้าตัว fig ลงไปนะครับแถมบางจุดเนี่ยก็ยังเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับตัว fig อีกด้วยนะครับผมก็แนะนำให้ซื้อเลยนะถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะครับตัวนี้สวยมากนะฮะยังไงคลิปนี้ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Channel เราก็ยังไงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ